ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านล่ะก็กำลังอยู่กับพานทือเนาะพี่น้องเนาะบ้าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมได้เนื้องามๆก้อนโกโก้มาลาบสู่พี่สู่น้องกินกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับพานทือพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีพานทือคำว่ากินดิบบ้าวมีกับบ่มีคือกัน เป็นผู้สอนผู้ผู้บอกให้บ้าวมี ต้องกินดิบกินได้ คันสิเข้าทีมงานกันอีหลี กับพอดีเพื่อนๆผู้หนึ่งพี่น้อง ต้องกินดิบเป็นว่าซั่นก็เลยเอาเอาก็เอาว่ะ ก็
แม่นบ่
มาถึงตอนนี้ก็เลยกลายเป็นตรงคนต้องกินดิบไปเลยบ่าวมี ลูกโดดบ่ผ่านทื่อนี่
แม่นแล้ว
ส่วนสมาชิกท่านใดที่เอ่อ แนะนำมาว่า โอ้ยผักพี่น้องตะวันซ่อนผักหอม ที่แนะนำบอกให้บ่าวมีว่าเผาๆแน่เนื้อดิบเพื่อว่ากินยาถ่ายขี้กระเตือกแน่ก็กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อกินยาถ่ายขี้กระเตือกอยู่พี่น้องผม กินลาบดิบกับกินยาถ่ายขี้กระเตือกพร้อมนั่นล่ะพี่น้องผมเนาะผ่านทื่อเนาะอันนี้กินจักสาดบ่บุนี่
บ่บ่ทันได้กินเลย
มันสิบ่เต็มท้องอยู่ตีพี่น้องผม ได้มื้อนี้เพิ่นมีอันนี้มาพร้อมตัวพี่น้องผม มีหอมหัวแดง หอมแดง ซีนก้อนงามๆใจบ้ามีอยากฟักฟักดอกไส้บักนาวเนาะพี่น้องเนาะคือก้อยบักนาวบ่ผ่านถึง
อย่าอย่าบ่แซ่บ
มันก็งามอยู่นะเนื้อมันเนื้องัวใหญ่ เนื้องัวใหญ่ ติดเลือดขึ้นมาหอมพี่น้องผม หอม เอา เดี๋ยวถาพานถือจักขู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผมกายกินดูดูดันดันนี่แหละหลังจากที่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำไปแล้วว่าสิเฮ็ดกินตั้งมื้อคืน ว่าสิไปเอาซีนมาตั้งมื้อคืนก็เลยบ่ได้ไปเอาพี่น้อง ได้มายามมื้อเช้ามาเฮ็ดกินง่ายกันซะพี่น้องผม ก็เลยว่าจังสั่นกันเนาะพี่น้องเนาะเขาก็บ่ได้หลายพี่น้องเพราะได้ค่าเกี่ยวค่าใดได้ค่าเหล้าค่ายาที่เอาไปซื้ออ่าเอาไปผู้เอาไปสู้หมู่กินผู้มันไปซอยเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ ให้ผ่านซื้อเฮ็ดพลอยบ่ผ่านซื้อคิดว่าผ่านซื้อบ่พลอยว่าซั่น ก็ลองเบิ่งเนื้อกันว่าเฮาเลือกหม้องดีมาบ่นะ เอาทางไกลทางไกลทั้งประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดละพี่น้องผมมาอยากมากินมาแซ่บมานวดนำกันเนาะพี่น้องเนาะรับรองเป็นเนื้อแท้พี่น้องผมบ่แม่นเนื้อหมูที่ย้อมสีมาขายเนาะผ่านทื่อเนาะ
แม่น
เคยถือไฟหนึ่งอยู่เด้ มันพลอยโพดแม่ซีนนี่หยังคือสิพลอยแท้มันแดงกับบ่แดงหลายบาทเป็นคือยังสีอยู่นำซีนนี่ ก็กินไปแล้วล่ะพี่น้องก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าบ่าวมีว่ามันก็เป็นซีนหมูบ่คือจังใด อันนี้สิมันซีนแท้อยู่นี่ คือผ่านทื่อว่าจังใด
แม่น
เป็นซีนแท้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็จากบ่กินดิบกับปานปอบพี่น้องเอ้ยกูมื้อนี่กินผ่านทื่อเพิ่นมักตอนจังซี่ตัวพี่น้องนี่ ที่มันเป็นติดมันติดใดแนวนี่เพิ่นมัก เพิ่นว่าคันซีนเพียวๆมาลาบเลยนี่มันกินแหน่เพิ่นว่า มันยำเข้าไปมันบ่มีความมันจริงแท้ประการใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นลาบยโสคือเก่าพี่น้องเอ้ย เราบ้ามีสิพาไปเบิ่งกิจการอันใหม่อีกอย่างหนึ่งของพานทื่อพี่น้องผม สิพาไปเบิ่งกิจการใหม่ของพานทื่ออีกอย่างหนึ่งคืออันใดนั่นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันจักครู่พี่น้องเลย เวลานี้ไก่เพิ่นเฮ็ดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เวลานี้ก็เป็นซอยเพิ่นใดไปก่อนพี่น้องผม อ่ะ นี่พี่น้องเพิ่นฮอกกะก้อแล้วสร้างแล้วเนาะพี่น้องผมเนาะฮอกกะก้อแล้วสร้างแล้ว เป็นบ่อกบพี่น้อง เป็นบ่อกบของพานทื่อเนาะพี่น้องเนาะตัวกบจักอยู่ไส ลี่อยู่นำหมู่นี่ก็เป็นไปได้ ลี่อยู่นำหมู่นี่ก็เป็นไปได้พี่น้องเป็นบ่อกบพานทื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเลี้ยงกบไว้กินกันล่ะพี่น้องผมบัดที่นี่สิบ่ได้ สิบ่ได้ไปหาใส่ตุ่มใส่เตอกันแล้วพี่น้อง ได้ได้กบมาลงหลายปานใดล่ะพานทื่อนี่ ยี่สิบ สามสิบตัวแล้วว่าซั่นพี่น้องผม บุกมัน บุกมันซอยมันผ่านทื่อ อย่าจง ลาบยโสพี่น้องผมลาบย่ำได้เสียบย่ำนั่นโดยผ่านทื่อคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่คำว่าลาบย่ำได้เสียบย่ำนั่นซะพี่น้องเลย เฮาสิใส่ตัวนี้นำอยู่ดอกเนาะผ่านทื่อเนาะขาดบ่ได้
เออ
อืมใส่ตัวนี้นำอยู่ดอกพี่น้องผม เรียบส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้เหมือนเดิมพี่น้อง เฮาต้มมาแล้ว เป็นเพียกับบัก ผ้าขี้ริ้วมันเนาะพี่น้องเนาะต้มแล้วเฮาสิซอยใส่กันต้มให้สุก บ่สุกบ่ได้มื้อวานกินบ่สุก แซ่เพียว่าซั่นพี่น้องบาดนี้ โอ้ยก้อนซีนมางามคักแท้พี่น้องผม โจกลงไปผ่านเถอะ เอาขี้เทลงไปพี่น้องเว้ากันตรงๆนี่แหละ บ่ได้กระแดะเด้อพี่น้องเด้อบ่าวมีบ่แม่นคนกระแดะเว้าตรงๆให้ฟัง เพียนี่มันเป็นภาษามาจากไสบ่าวมีบ่ฮู้ดอก ใหญ่เลยเด้อครูบายำจังบ่าวมีว่ายำยากอยู่เดะผ่านเด้อ
แม่น
ตอนอันนี้มันเพิ่นเอาให้เฮ็ดหยังถึงเว้าเราก็ได้
เที่ยมีผู้
เที่ยมีผู้กินเนาะผ่านทื่อเนาะ
เสียวดี
เออเอา นี่ล่ะพี่น้องผม ก้อนซีนงามๆพี่น้อง แซ่เพียลงไปแล้ว เอาเพื่อเป็นการบ่ไอ้นี่พี่น้องผม เอาใบมี่พี่น้อง ใบมี่คือใบบักนาวใบบักกูดวะ โอ้ใบบักนาวเว้ยวัดซะว่าไปปิดใบบักมี่วับวับอยู่บ้าวมี่ว่ามันเดี๋ยวใบบักมี่มาซอยใส่ลาบให้บ้าวมี่กิน ใบบักนาวพี่น้องผม ลงลาบสูตรลาบยโสนี่มันบ่เป็นสูตรตายตัวเนาะพานทื่อเนาะผู้ลางคนก็ใส่ใบบักกูดแต่ว่ามื้อนี้พานทื่อขอเป็นใส่ใบบักเวอร์ซะ ใบบักเวอร์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็ว่าแซ่บเด้ใบอันนี้พานทื่อเอ้ย
แม่นแล้ว
อืมผู้ลางคนก็ว่าแซ่บ ข้าวคั่วพี่น้องผมตำเองเนาะพานทื่อเนาะ ข้าวคั่วเฮาตำเองพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวใส่ให้พี่น้องเบิ่งดีๆ อืม โอ้โห พี่น้อง ก้อนก้อยเฮาเอ้ยก้อนลาบเฮาลาบยะโสของแท้พี่น้องผม บักพริกใส่ลงไป พูดนะพี่น้อง หอมพี่น้องผมหอมไปตั้งแต่ข้าวคั่วแล้วนะพี่น้องเนาะผงนัวใส่ลงไปหลายๆพี่น้องเอ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
ผงนัวใส่ลงไปหลายๆเดี๋ยวน้องปอยก็สิกินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
ดีอีกแล้วเฮาดีบ่กิน
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้างามๆแน่จ้าน้องปอยลีเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยหนังบ้านอ่ะ
สุดสวยประจำช่องเฮา
แบบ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 ทรงฝาแบบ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 
อืม เอาน้องพรพี่น้องผมบัดที่นี่ ดึกมันลงไป บ่ขมบ่เศร้าพี่น้อง
ว่าเบืองแดงแดง
เรียบร้อย
เบิ่งพาใส่กิน
อืมมือละขวดสองขวด จังไดต่อเฮา พักบ่พี่น้อง ผ่านถือหีดพักลงไปแล้วพี่น้องผม ขออนุญาตคนเด้อพี่น้องเด้อบาดที่นี่ลาบเครื่องกะละมัง
ข้าวขามันก็ได้
เขาจังใส่เลือดที่หลังแม่นบ่ผ่านถือ อืม คนแล้วพี่น้องผม จำเอาไปใส่พี่น้องผมสูตรใดกับสูตรใดบ้ามีท้ายทอดมานี่ก็คือเห็นทุกขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นใส่อีหยังเนี่ยพี่น้องผม ว่าเพิ่นใส่อีหยังให้เนี่ยเห็นทุกขั้นทุกตอนกันไปเลยที่เดียวเชียว พี่น้องผม ใส่ลงไปแล้วพี่น้องของแท้ผ่านทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าใส่เหลี่ยมมันก็เป็นตากินอีหลีเด้แล้วน้องปอย
เออว่าหันมันจะกินป่ะ
อืม แบบผู้ลางคนก็มักแบบบ่สีแดงนะ
ลาบแห้งแล้วเหรอแบบเมื่อกี้อะแบบก็สีแดงเหรอปะ
อืมแต่ว่าลาบเนาะคำว่าลาบเด้ปอย มันต้องแดงเด้ลูก
แซ่บเลย มันต้องซิม
มันจะซิม
<laughs> เอาเลย
มันจะซิม มันจะซิมเหรอคะ
เออซิมเบิ่งมันบ่แซ่บก็ใส่น้ำปลา มีทางนั้นแนวใส่ ได้แบบบักนาวได้มื้อนี้
ใส่ใส่เป็นสูตรใส่ใบบักนาว เรียบร้อยพี่น้องผม บ้าวมีคนต่อบ่มั่นใจ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นก้อนก้อยแซ่บๆแล้วพี่น้องผมเฮาเอาไปอยากไปกินน้ำกันพี่น้องเอาไปเบิดกะละมังนี่ล่ะพี่น้องผมบัดที่นี่ เชิญชวนพี่น้องผม มาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะมา
เอ้าคือให้ไปตั้งหกโมงกว่านะ ของนี่รัดเรียน เขามาหั่นวะ
มาพี่น้องผมคำแรกแห้งหวานลุยมันเข้าไป โอ้ขมอำลำใช่ปะ ขมขักพลาดชื่อได้การ
แม่นบ่
อืมขม เยี่ยมพี่น้อง เมื่อกี้คืนนำมันลงไปอีก
นี่บ่เตรียมโทน
อืม
เตรียมโทนดิ
ก็เมื่อกี้คืน
เตรียมโทน
เดี๋ยวผักเขามีเต็มถาดพี่น้องไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้ นี่ผักเข้าพี่น้องผม ผักเต็มถาดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีผักกินกระเทียมพานทื่อซอย ผักกาดขาว เต็มถาดอ้ายเนี่ยเอามาพานทื่อ ใส่นี่เลยเนาะ ใส่นี่ไปเลยพี่น้องผมนี่ มันต้องแบบนี้พี่น้อง กินลาบงัวให้ดีให้แซ่บต้องแบบนี้ผ่านทื่อว่าผักเต็มเต็ม แดงจึงคืงไปพี่น้องผมไปลุยกันบาดนี้ อืมลองเบิ่ง ยังไง เฮ็ดเสร็จมัน
อืม
เนาะโอเคละ ครับผม เพื่อนนะพี่น้องผมเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองย่องเจ้าของเองพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องผม เฮามีตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮามีตัวนี้ บาทนี้เฮาก็ต้องมีตัวนี้นำเนาะพี่น้องเนาะ ลาบงัวลาบงัวมา เอาจัดไปพี่น้องผมใส่ปานตาตะกะแตนเอาผ่านทื่อผ่าผีพนะไอเสียใหญ่โคราชเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อ นี่ละบาทก็จังกินแซ่บถึงตัวพี่น้องผมจักโบกจักไล่
เดี๋ยวลองมือก่อน
จัดไปผ่านทื่อเดี๋ยวมื้อนี้ผ่านทื่อไปพระเอกเนาะพี่น้องเนาะลูกโดดลูกโดด อืมลูกโดดพี่น้องผม ปึ๊บ ป๊าบบ้วนนะเพิ่นหูจักมุมกล้องเพิ่นหูจักการ slow motion เหรอดิพี่น้องคู่มือผ่านทื่อ
อืม
ลุยครับผม ผักหลายพี่น้องมื้อนี้ผักมาเป็นถาดเป็นสวนกันเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม อืม ดังคุมคุมเลยบาดนี้ ผักเฮาพี่น้อง
อืม แซ่บแซ่บ
บ่าวเกาหลีจริงๆนัดบ่าวเกาหลีไว้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ บ่าวเกาหลีบ่มา ไปหน้าหาผักอีหยังบุนี่ มาพี่น้องผมอีกทีหนึ่ง
น้อยน้อย
สุดยอดลาบยโสพี่น้อง ลาบยโสที่ดีต้องมีข้าวเหนียว
แล้วก็แซ่บอยู่เลยเนาะ
คุยคุยมันลงไป ครับแซ่บอยู่
นั่น <laughs>
คุยคำใหญ่ๆพี่น้องผม ลาบใหญ่ๆ มาพี่น้องผม กระเทียม บักแข้ง สุดยอด
ใส่เข้าไป พ่อใหญ่สนองไปตำรวจบอกคือบ่
อืมสอสนองมาบ่ได้ไปน้ำรถเกี่ยวแล้วผ่านถือเอ้ย
อืม
อืม สองคนเคียงๆพี่น้องผม จัดไปผ่านถือเอ้ย ต้องมีข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะต้องมีข้าวเหนียวคันเฮาเฮ็ดลาบงัวเฮาบ่มีข้าวเหนียวมันก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ข้าวคำใหญ่ๆพี่น้อง คุยมันลงไป คุยมันลงไปลูกโดดก็มี ใส่ลูกโดดน้ำจังสิ พี่น้องผม ลุยครับ
บอกก่อน
อีกจักบวกพี่น้อง เพื่อความสวยงามของชีวิตผ่านถือว่าเขาน้ำซ้ำปลาเขาเกี่ยวแล้วจัดเลย ลุยบุกมัน เบ้ยเสียงอื้อเฮอพี่น้องผม สดเนาะพี่น้องเนาะ slow motion เข้าไปพี่น้อง ครับผม ลูกโดด ทางลงไป ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะผ่านทื่อเนาะจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการให้กำลังใจทุกช่องทางเลยพี่น้องผมช่องเฮาสิเก็บไว้ในหัวอกหัวใจเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดบ้ามีผ่านทื่อขอโทษขออภัยได้หลายพี่น้องผม หักกันแพงกันเสมอมันเครือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำกันไปรนๆพี่น้องผมกับช่องหน่อยๆของเฮาอีสานบ้านข่อยเองขอบคุณครับสวัสดีครับ